Ladies and gentlemen, go.
ว่าโอน้อพี่น้องเอ่ย ดวงตะเว้นจวนสิลับขอบฟ้ามองเวหาขี้ฝ่ามน ขึดนำคนเคยหักมันไปแล้วบ่ตาวขึ้น ยื่นมือลอยให้สะอื่นสัญญาหักเบิดความหมายเปรียบดังสายแม่มูลไหลเลื่อยไปบ่ขึ้นโคง ไหลลงโขงสุดแควนมหานาทีแม่น้ำใหญ่ คือจังใจสาวเจ้า เขานั่นกะดังกันซะแล้ว ใจแทบขาดสะบันยืนริมฟังแห่งความหลัง น้ำตาพังอยู่ฝั่งมูลหม่องเก่าเคยเคียงเจ้า ไผตัวกันให้ผีเป่าจกกินไต ผู้ใดเว้าแล้วใจแว แม่น้ำมูลเป็นพยานแท้ๆสัญญาไว้สร้างบ่จำแท้นอ แล้วแม่นคำผู้ใดเว้าไผตัวกันให้ฟ้าพา ปลายฝนน้องสิมาท่วงสัญญาหักอายอย่าลืมน้องบัดห่างล่าพูนแล้วเพิ่นว่ากะได บัดคืดน้ำมาแล้วใจน้อยอกคนค่อยสลายนุ่ม ข่าวว่าสาวแก้มจุนพุนเป็นคุณนายนับแบ่งแต่งโตโกนางรถหรูพูนแล้ว ขอแม่มุ่นจงหับหูลูกมีทุกทวีนัก ตั้งตาค่อยค้นหักที่จากไปบ่ขึ้นโคง ไปลงล่มค้นผู้ดีอยู่เมืองกวงจังลืมซ้ายค้นเก่า วิทจากฝนแล้วกะหนาวพ้นจากหนาวแล้วแม่นฮอนโตน้องกะบ่ตาวคืน เข้าไปหลงแสงสีอยู่เมืองฟ้าเป็นดาราสมัยไหมสั่งมาไล่ลืมคนบ้านทุงคือจังอาย ฮักสลายลูกพ่ายแพ้แม่มุ่นจ๋าซอยปลอบใจให้ลูกแน่ ทนบ่ไหวแท้ๆขอฝังล่างไต่แม่มูลสละครับพี่น้องครับ โอ้ยจะแม่นเสาแท้น้อบ่าวหมอดเมืองชุมแพเจ้ามื้อนี้คือมีพญาเสาทะละลูกลาเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องหลายคนก็ได้เอ้า สิบนิ้วของบักหลาหมอดเมืองชุมแพกราบสวัสดีครับพ่อลุงแม่ป้าเอาอาคูสุคนครับพ่อตู่แม่โซนไอ้ไส้ยายพีที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องมิสเตอร์มอดเมืองชุมแพอยู่ครับพี่น้องครับ บทพญาที่ผมเว้าจบไปเมื่อกี้นี้นะครับเป็นบทประพันธ์และก็มีการแก้ไขครั้งล่าสุดโดยพลพญาแลครับขอบคุณน้ำประกาขอบคุณบทพญาของไอพลพญาแลเด้อเขียนขึ้นไว้โพสต์ไว้บน เฟซบุ๊ก นะครับ ผมก็เลยได้หยิบเอาพญาของไอเพิ่นมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพราะว่ามื้อนี้เกี่ยวกับแม่น้ำมูลนะครับก็ต้องเอาพญาเกี่ยวกับแม่น้ำมูลมาเว้าสู่ฟังพญาบทเมื่อกี้นี้เป็นการพรรณนาการล่อการถ่าการคอยของผู้บ่าวครับผู้บ่าวถ่าผู้สาว ผู้บ่าวถ้าผู้สาวได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่เมืองกรุงแดนศรีวิไลได้เป็นดาราคนใหม่ นะครับแล้วก็ลืมคนผู้ชายคนบ้านไกลคือจังโตบักอาย ลูกแม่มูลบ่เพิ่นว่าจังซั่นนะครับบทพญาก็ได้ฟังม่วนฟังดีครับพี่น้องครับโดยแน่นอนนะครับมื้อนี้อย่างที่ผมเว้าไว้นะครับเฮามาศึกษาเบิ่งที่ไปที่มาของแม่น้ำมูลต้นกำเนิดแม่น้ำมูลแม่น้ำสาขาของแม่น้ำมูลและก็วิถีชีวิตบางช่วงบางตอนของพี่น้องสองฝั่งแม่น้ำมูลครับพี่น้องครับและก็ที่สำคัญผมอยากจะฝากพี่น้องจังซี่ครับว่า สำหรับการติชมหรือว่าการคอมเมนต์นะครับเรื่องของการใส่ภาษาของบักหลามอดเมืองชุมแพ คันว่าเป็นลาวเป็นอีสานก็แม่นเป็นพ่อกระเทินนอมอดเนาะผัดว่าผมอยากออกตัวจังซี่ตัวครับแม่ป้าพ่อลุงหลักกะอายไส้ยายพีของผมสุคนครับว่าภาษาที่ผมเว้านี่ให้ผมตั้งว่าเป็นภาษาลาวอีสานสมัยใหม่ซะไป นะครับผมใส่ภาษาแบบนี้มาตะใดตะไลครับหาลังเทือมันอาจจะบ่แม่นเป็นภาษาลาวอีหลีหรือคันสิเอิ้นว่าเป็นภาษาอีสานก็มีพี่น้องหลายคนผัดว่าภาษาอีสานบ่มีผัดว่า กะจักสิให้ผมว่าจังใดล่ะครับพี่น้องครับผมก็เลยได้บัญญัติตัวตนของผมเองในการใส่ภาษาในการดำเนินรายการของช่องมิสเตอร์มอดเมืองชุมแพผมเนี่ยนะครับว่าเป็น ใช้ภาษาที่บรรยายก็คือเป็นภาษาลาวอีสานแบบสมัยใหม่เด้อครับเด้อให้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะว่าหาเรื่องเทือคือผมเนี่ยมีอาชีพในการจัดรายการวิทยุอยู่เป็นประจำนะครับแล้วเวลาผมเว้าออกไปผมก็พยายามที่จะให้มันมีคำควบกล้ำคือจริงๆอีสานบ้านเฮาจะบ่มีควบกล้ำหรอกครับภาษาลาวภาษาอีสานสิบ่มีควบกล้ำหรือว่าซุ่มลอเรือลอลิงเอียงต่างๆจังซี่ก็สิดัดลิ้นแน่บ่ดัดลิ้นแน่แม่นบ่ครับบัดทีนี้ผมก็เลยได้ชินกับนิสัยในการจัดรายการนั้น แล้วบัดทีนี้เมื่อเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอมาบรรยายเผยแผ่สู่พี่สู่น้องฟังก็นอกเหนือจากคนอีสานบ้านเฮาแล้วภูมิภาคอื่นๆเพิ่นก็ติดตามฟังเด้ครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันตกภาคกลางแถวกรุงเทพนะครับก็มีพี่ๆน้องๆหลายคนเพิ่นได้ส่งข้อความมาคอมเมนต์ว่า อันเปิดให้เจ้านายคนภาคกลางฟังเพิ่นก็เข้าใจเพราะว่าบางคำของผมเนี่ยมันไปทับศัพท์กับภาษาของภาคกลางนะนะครับผมก็เลยถือโอกาสได้ใส่ภาษานี้ต่อไปเลยกันแล้วกันคันแม่นผิดพลาดประการใด หรือว่าบ่พอใจหรือว่าบ่ชอบใจประการใดสาธุเด้อสิบนิ้วของบักหลามอดเมืองชุมแพต้องขอกราบประทานอภัยสำหรับการฟังในคลิปทุกๆคลิปของผมกันแล้วกันนะครับข้าเจ้ายังว่าอดสะแงนกินข้าต่างขิงได้ครับอดสะแงนกินลิงต่างกระต่ายตัวเนาะแม่นบ่อดสาฟังเสียงคนผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีล่ะครับเออเป็นภาษาลาวอีสานแบบกะเลิงกันแล้วกันไป <laughs> สมัยใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอ้า บัดที่นี่ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับที่ไปที่มาของแม่น้ำมูลความเป็นมาหรือว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับ แม่น้ำมูลเนี่ยสิเป็นจังไดแน่พี่น้องติดตามในช่วงนี้ได้เลยครับพี่น้องครับ บัดที่นี่เรื่องของแม่น้ำมูลครับพี่น้องครับ แม่น้ำมูลนี่ถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักของภาคอีสานบ้านเฮาครับมีความยาวประมาณหกร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับ ขนาดพื้นที่ของแม่น้ำมูลเนี่ยนะครับมีราวๆประมาณ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ตารางกิโลเมตรครับ เฮ็ดให้แม่มูลนี่มีปริมาณหลายที่สุดในภาคอีสานก็ว่าได้ จากการไหลของต้นน้ำอยู่ที่เขื่อนมูลบนครับอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ไหลลงมายังบุรีรัมย์สุรินทร์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษนะครับและก็ไปบรรจบกับแม่โขงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ซึ่งปัจจุบันชื่อของแม่น้ำสายนี้ถูกสะกดด้วยลอลิงนะครับแม่น้ำมูล มูลก็คือณปัจจุบันนะครับก็คือมอม้าสระอูแล้วก็ลอลิงสะกดครับ แต่ว่าพี่น้องเชื่อบ่ครับว่าสมัยเข้าสมัยเดิมสมัยก่อน ชาวบ้านเพิ่นใส่คำว่ามูลเนี่ยสะกดด้วยนอหนูได้ครับก็คือ มอม้าสระอูนอหนูนะครับใช้นอหนูเป็นตัวสะกดซึ่งมันเป็นภาษาถิ่นครับซึ่งก็มีความหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่มีค่าหวงแหนครับพี่น้องครับเป็นสิ่งมีค่าที่น่าหวงแหนครับเป็นมรดกของบรรพบุรุษที่ได้สั่งสมเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน แต่ว่าต่อมาทางราชการก็ได้กำหนดภาษาเป็นภาษาทางราชการตามเสียงเรียกโดยสะกดเป็นลอลิงครับพี่น้องครับ บัดที่นี้เส้นทางของแม่น้ำมูลที่ไหลผ่านครับสองฟากฝั่งแม่น้ำมูลครับ อย่างที่ผมเคยเว้าล่ะครับว่าต้นกำเนิดก็มาจากเทือกเขาสันกำแพง บริเวณเขื่อนมูลบนครับอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาไหลมาเรื่อยๆครับผ่านอำเภอคอนบุรีอำเภอโชคชัยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนสูงอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงนะครับของจังหวัดนครราชสีมาบัดที่นี่หลังจากออกนครราชสีมาแล้วก็ล่วงเข้าบุรีรัมย์ครับผ่านอำเภอพุทธไทยสงฆ์อำเภอคูเมืองอำเภอแค้นดงอำเภอสตึกของจังหวัดบุรีรัมย์ สิ้นสุดบุรีรัมย์แล้วก็ล่วงเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์ต่อล่ะครับแม่น้ำมูลเฮา โดยเข้าในเขตพื้นที่อำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมอำเภอรัตนบุรีของจังหวัดสุรินทร์ครับ ออกจากสุรินทร์ก็เข้าสู่ร้อยเอ็ดต่อเลยครับเข้าสู่อำเภอสุวรรณภูมิอำเภอโพนทรายของจังหวัดสุรินทร์และก็ล่วงเข้าไปหาทั้งศรีสะเกษครับผ่านอำเภอราศีสไลยอำเภอบึงบูรอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอย่างซุ่มน้อย และก็อำเภอกันทรารมย์ของจังหวัดศรีสะเกษครับ และก็ไหลบรรจบกับแม่น้ำซีอยู่บริเวณรอยต่อบ้านขอนไม้ยุ่งตำบลห้วยขยุงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และก็บ้านหนองแว้งตำบลหนองแว้งอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษและก็ไหลผ่านอำเภอเมืองอุบลจังหวัดอุบลราชธานีเข้าสู่อำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอดอนมดแดงอำเภอตาลสุม อำเภอพิบูลมังสาหาร และก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่ตำบลบ้านดานอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับโดยมีความยาวทั้งเบิดทั้งสิ้นประมาณหกร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับ โดยแม่น้ำมูลเนี่ยครับมีแม่น้ำสาขาอยู่หลากหลายลำน้ำสาขาได้ครับบ่ว่าสิเป็นห้วยทับทันลำตะคองลำพระเพลิง ลำเสียงไก่ ลำปลายมาด ลำสะแทบ ลำโดมใหญ่ลำโดมน้อยลำน้ำเสียวลำซี่ลำเซบายลำเซบกลำมูลน้อยลำขยุง และก็ห้วยตุงลุงครับพี่น้องครับ ซึ่งก็ได้ใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรกรรมครับ ซึ่งคันแม่นเว้าพื้นสมัยก่อนก็ใช้ในการสัญจรไปมาแหละแม่นบ่ครับเพราะสมัยก่อนถนนหนทางมันบ่ค่อยหลาย สิไปค้าไปขายทั้งใดก็ลงแม่น้ำพายเรือแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ได้เอามาใช้ประโยชน์ในการใช้สอยเกี่ยวกับการทำการเกษตร นอกจากนี้แม่น้ำมูลครับนอกเหนือจะเป็นแม่น้ำสายหลักของอีสานบ้านเฮาแล้ว แม่น้ำมูลก็สามารถแบ่งเก็บกักน้ำเป็นเขื่อนเป็นเขื่อนที่สำคัญในลุ่มน้ำมูลได้นะครับโดยแบ่งแยกออกเป็นจังซี่ครับว่า หนึ่งก็คือเขื่อนมูลบนครับ อยู่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาและก็เขื่อนลำแสะอำเภอคอนบุรีนครราชสีมาเขื่อนพิมายนะครับตั้งอยู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนราศีสไลตั้งอยู่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ เขื่อนหัวหน้าอยู่อำเภอกันทรลมครับจังหวัดศรีสะเกษเขื่อนสิรินธรตั้งอยู่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและก็เขื่อนปากมูลอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ซึ่งแม่น้ำมูลเนี่ยครับคันแม่นปีใดฟ้าฝนชลทานดีหลายก็โอ้ยน้ำเอ่อล้นเนาะครับเนาะ ท่วมไทบ้านท่วมที่ไฮ่ที่นากระสร้างความเสียหายให้ทุกย่อมยาแหละครับคันปีใดฝนดีก็ได้ คันแม่นปีใดฝนบ่ดีแน่ก็ยังพอได้มีอยู่มีกินอยู่ดอกครับพอได้หว่านแหพอได้ตกเบ็ดหว่านปลาอยู่ดอกพอได้ทำการเกษตรอยู่ดอกเว้าพื้นก็ได้ บัดที่นี้แม่น้ำมูลเนี่ยครับที่ไปไหลบรรจบกับแม่น้ำโขงอยู่อำเภอโขงเจียมเนี่ยครับ ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ของธรรมชาติให้กลายไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับพี่น้องครับก็คือการไหลของแม่น้ำมูลไปบรรจบกับแม่น้ำโขงอยู่อำเภอโขงเจียมนั่น ได้กลายไปเป็นจุดเด่นสำคัญของนักท่องเที่ยวในภูมิภาคต่างๆที่อยากจะมาเบิงแม่น้ำที่กลายเป็นแม่น้ำสองสีครับพี่น้องครับไหลบรรจบที่แม่น้ำโขงเนาะ แม่น้ำสองสีนี่ครับหมายถึงแม่น้ำที่มีสีของน้ำที่แบ่งเป็นสองสีครับกล่าวก็คือว่า เฮ็ดให้บริเวณแถวนั้นเนี่ยมีสีของแม่น้ำที่มันแตกต่างกันครับ และก็จะผสมกลมกลืนเป็นสีเดียวกันไหลไปตามลำน้ำโขงไหลลงสู่สปป.ลาวต่อไปโดยแม่น้ำสองสีถ้าเกิดว่าจะเห็นชัดเจนสวยงามเนี่ยต้องไปเบิ่งช่วงเดือนมีนาครับพี่น้องครับลักษณะของสีของน้ำเนี่ย เขาเจ้าว่าจังสีครับแม่น้ำมูลเนี่ยสีจะเป็นสีคล้ามนะครับสีใสๆคล้ำๆครับ แต่ว่าคันเป็นแม่น้ำโขงที่ไหลมาบรรจบเจอกันพอดีแม่น้ำโขงจะมีสีเข้มคล้ายๆกับสีปูนครับเขาก็เลยมีคำพูดเรียกติดปากกันว่าโขงสีปูนมูลสีคลาม ในบริเวณที่แม่น้ำทั้งสองไหลลงมาบรรจบกันนี่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะแก้งได้ครับเป็นแก้งเป็นหินยื่นออกไปอยู่ในแม่น้ำนะครับเรียกได้ว่าดอนดานครับเป็นธรรมชาติที่ได้รังสรรค์ความสวยงามให้ช่วงฤดูแล้งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมมาดูทำให้การท่องเที่ยวคึกคักทำให้มีเงินมีทองพ่อค้าแม่ขายก็พอได้ค้าได้ขายแหละครับในช่วงหน้าฮ้อนก็ได้ผมก็เลยถือโอกาสฝากพี่น้องบ้านเฮาด้วยครับเด้อคันแม่นผู้ใดอยากจะไปชมความสวยงามของแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงที่ไหลบรรจบกันเนาะได้ยินแต่เขาพูดว่าโขงสีปูนมูลสีคลามนี่มันสีงามส่ำใดปัดว่า อันผู้เว้าอยู่นี่เว้าแวะแวะอยู่นี่ก็บ่ทันได้เคยไปเบิ่งจักเทื่อเด้อครับ <laughs> ผมก็เลยสิถือโอกาสว่าหน้าฮ้อนปีหน้านี่บ่ผู้ขามอดเมืองชุมแพสิไปเบิ่งอันแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงไหลบรรจบกันเนาะแล้วก็สิไปอุดหนุนจุนเจือซื้อหาซุ่มปลาน้ำจืดครับพี่น้องบ้านเฮาแถวฝั่งโขงแถวฝั่งแม่น้ำมูลทางนั้นนี่ก็เจ้าสิหาปลานะครับมีอาชีพประมงหาปลามาเฮ็ดปลาแดดเดียวมาเฮ็ดปลาจ่อมปลาส้มนะครับหรือว่า ประเภทเกี่ยวกับปลาต่างๆแหละครับที่นำมาเป็นการถนอมอาหารนะครับก็ซื้อเป็นของฝากของต้อนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้ครับเงินทองที่ได้หมุนเวียนอยู่ในประเทศของเฮา เศรษฐกิจก็สิได้ดีขึ้นนะครับพี่น้องครับเอ้าเรื่องราวของแม่น้ำมูลบ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้องครับให้เว้าสู่ฟังนะครับเว้าสู่ฟังให้ได้เชิญชวนพี่น้องไปเที่ยวนำกันนะครับผู้ใดมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับแม่น้ำมูลนะครับเป็นเกร็ดความรู้ต่างๆหรือว่าวิถีสองฝั่งแม่น้ำมูลนะครับหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแม่น้ำมูลเนี่ยจุดไหนจังหวัดไหนเนี่ยคันผู้ใดได้ฟังคลิปนี้อยู่สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับเดี๋ยวมื้อหน้าโอกาสหน้าผมจะรวบรวมเอาแต่ละข้อมูลของพี่น้องที่ให้เกียรติส่งข้อมูลที่เป็นข้อมูลท้องถิ่นอีหลีเนี่ยนะครับส่งมาให้ผมผมสิรวบรวมและก็เรียบเรียงขึ้นมาใหม่และก็เฮ็ดให้มันเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่กว่านี้เพราะว่าอันนี้ผมอ้างอิงจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ข้อมูลที่บันทึกไว้จากทางการนะครับพี่น้องครับ เอาจากลาพี่น้องก่อนครับบัดนี้ขอความสุขสวัสดีบังเกิดมีกับพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้ผมมอดเมืองชุมแพ พร้อมกับช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพจากลาทุกคนไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ